ครับที่นี่ตรงนี้แวะกันเข้ามาเลยครับ เราจำหน่ายขายมีดขายพร้าขายจอบขายเสียม ขายขวานหรือจะเอามีดเอาพร้ามาแลกเปลี่ยนตีเทินเอามีดพร้าใหม่ก็ขอเชิญครับ
น่าจะ
หรืออยากจะซ่อมมีดซ่อมพร้าซ่อมขวานก็ติดต่อที่นี่เลยครับ วันนี้เจ้าของโรงงานตีเหล็กมาบริการรับใช้ท่านเองครับ
เมื่อกี้โทรศัพท์ร้อน
ผลิตภัณฑ์สินค้าของเราผลิตจากเหล็กคุณภาพ
แล้วก็เน็ตไม่ดี อันนี้เน็ตดีขึ้นไหมคะ
ดังคำขวัญที่ว่านาทอนถิ่นเหล็กกล้ามีดพระดี เรารับประกันคุณภาพครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ ที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ เครื่องไม้เครื่องมือ ของใช้ในงานเกษตรเครื่องมือที่ใช้ในครัวเรือน จากโรงงานตีเหล็กจงพูนทวี บ้านนาทอนหมู่ที่ 5 ตำบลนาทอนอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ ไฟให้แรงให้มาแดงโชนเรายกมันขึ้นพังเตรียมทางแรง เฮ้ ให้ เราลงพระ เอิญได้แรงไฟ ตีเข้าไป ตีเข้าไป ดัดแรง ใจยอม ได้
ยกถุงเท่าไหร่
บ่เอาบ่ ไปส่งติ้มข้าม
ชัดขึ้น ใช่ๆเมื่อกี้ พยายาม พยายาม <chuckles>
120 ป้าใช้อยู่
หาสาเหตุ อุ๊ยสวย สวยมาก ดูดิ สวยอะ ครูพิซซ่าไม่สอนเหรอคะ
ยายเตี้ยน้ำหอมอ่ะ
สวัสดีค่ะ หอย โล 50
หอยโล50จ้า หอยโข่งหอยนาจ้า กระเทียมนิด
เมี่ยงสดเปียสดเมี่ยง
อะไรดื้อ
เบิ่งในป่าน่ะสดแท้
เขาเล่าขึ้นมากะหลาย แต่ของเขามันคงเป็นแช่เย็น ก็160ลูก
แม่เป้ง
ไอ้แล้วมันสินำมา ปกติก็จ้างบ่เหียเนาะเอาไปไว้ด้านเป็นแต่เขาประกาศ
เอาไปไว้ด้าน
นะ ขีดละเศร้ากันมาอันนี้สามขีด 50 บาท
ว่ากระบะปูนมันก็ใหม่ๆมันสิแตกไม่ใส่
มันบ่ได้แตกจักอย่าง บันไดเหล็กก็มีเบิด เครื่องมือมันน่ะเต็มอยู่พู้นเบิด มันบ่กล้าไป
จะแม่นอัวแท้
มันอยากอาย
เออ
พอดี พอดี โอ้ พอดี
พอดีแบบนี้นะ
กบถุงละ 100 เพิ่นจะไปนำเราบ่
ว่าไง แค่นี้เองค่ะ มาเอาตาน่ะนี่ผักหวานอยู่โลนึงบ่ได้เอามา ว่าสิมาเอาตาน่ะ บ่แม่นบ่ได้เอามาแม่แต่ผ้าปูยังบ่ได้เอาเด็กน้อยมาญาติโลด
ปลาตัวนี้เป็นตาแซ่บเนาะ
มาหลายขายหลายเทื่อแล้วบ่เห็นแต่ว่าได้สุกจักเทื่อ อันใดค่ะ คุณได้เสือเมื่อสามโตใน
นี่ เอาลูกชิ้นเอ็นนี่ จากไม้หนึ่งแล้วก็เฮ็ดแล้วก็ฮอนดอกบนมีสีเหลืองตัวใหญ่ ได้ ก็บอลมีซีนนะ
ตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมเด้อจ้ามื้อนี้
กัดพวดพวดบักพริก
เมี่ยงสดเมี่ยงสดเมี่ยงสดเมี่ยงเมี่ยง เบียร์สดไม่มีกินเมี่ยงไปก่อน ขนมไม่มีเลย เบียร์สดไว้กินตอนแลง
โอเคค่ะ โอเค ปลาแค่ ปลาแค่ตัวใหญ่มาก
ผักเด้อผักเด้อผักแล่เด้อมานี่เด้อ
ปลาแค่ ปลาแค่ได้นี่นะนั่นน่ะตัวใหญ่กะดอกมื้อนี้ปลาแค่
เหลือแต่ห้อยมันออกมากกว่านี้ บ่แม่นเหลือแต่ห้อยพุ่นอยู่ในสิ่ง
อันติดแมงมุน ขายแนวใดนี่นะ10 บาท 10 แผ่นบ่
10 แผ่นครับ
10 แผ่น10 บาท เกือบแม่นลืมแนวติดแมงวัน ยี่ห้อไหนดี สีเขียวบ่
ข้าวอ่อนแห้ง ข้าวอ่อน
จักบาทนี่นะ ใส่น้ำกัน
ได้ครับ
ดัดแปลงรูป
เริ่มเจ็บมือละ
ย่อมเสร็จได้ด้วยแรง สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน ผมนายชัยวัฒน์มงคลวิจักรพรเจ้าของโรงงานตีเหล็ก บ้านนาทนที่ 5ตำบลนา
ตายก้อนแล้วบัดนี้ซื้อ
วันนี้ได้นำมา
แต่ว่าบ่มีคนยาง
โอ้ยจะเริ่มเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
เดี๋ยวเอ้ยตักละบ่เอาไว้ แก้วของเอาโลเดียว บ่ค่ะ ไปหักว่าได้มีเขาบ่ได้พายุสาย
โชว์ถุงให้หน่อยโชว์ถุงให้หน่อย ชุดละ100ค่ะลูกค้าจ๋า ชุดละ100ค่ะ หมดถาด100เดียวเลยค่ะ เอาสักชุดไหมคะ จะไปแถบนู้น
เสียออนเจ้าดิ
จะใช้เขาเรียกมึงอ่ะ
เอา662,000
ลดแล้วแม่ บาท100 150แล้วแต่มีหลายราคา
ซื้ออย่างล่ะซื้อเพียง
ลดแม่จันค่ะ
ก็เลย
อื้อฮือ เบิ่งแหน่หอยโข่ง
50 บาท
โลละ50นี่ไง
โล50คือกันค่ะเจ๊
เป็นอะไรครับคือนั่งซึ้งอยู่แป้งเนี่ยพ่อเครื่องเอ้ยบักคำน้อยนี่ เออ มันบ่ได้ขายแล้วมันเห็นเลย เอายังบ่จ้า ถามได้เลยจ้า
5 บาทจ้า
เก็บเมื่อเช้านี่เมื่อเช้าแต่ประมาณตี 1นี่แหละเราเก็บ
เฮ็ดละโงก
ตัวละ50 บาท
กองเท่าใดครับนี่
อันนี้เบิดละบ่280โลนี่
นี่ลำจะถึงหัวเขาเนี่ยเขาถึงแล้วถึง เขาถึงแล้วได้ ตีนมันมีได้ป่ะ นี่เด้มึง
เบิดแล้วได้ตันกวนวัน
แต่ยายคือมาหมัดตอนนี้เลยว่ะ เอาเลยแม่
แบ่งกันกินในบางแน่ซื้อก็ซื้อแต่แน่ซื้อจนเงินกันเบิดทอนมาเท่าใดเบิดเท่านั้นเนาะ
ซื้อกะต่อคันรถให้กะข้าวซื้อ
ว่ามื้อหน้าก็เฮาสิมาหลอกทำโต
อ่า
มื้อหน้าสิมาเอาพี่แหละ
อืม
จักแหละ
จ้า
ตายได้ไหม ตายได้ไหม
เรา2 โลเนาะบาท
เอาเต้นเที่ยวเต้นออกเต้นออก
ร้อยว่าซาน
โอ้ยยังอยู่เด้อปลาดุกกับมีเด้อ
เฮ้ยแล้วเราบอกกระต้องเฮ้ยกูสิจับถือบัดนี้กูจับบ่ได้ ด้าน
ผักหลายแท้
ของปลอมป่ะ
เห็นยัง
ตอนนี้มันจักโล
เขาได้ดีได้น่ะมื้อนี้100กว่าบาท
ลูกก็มีนี่แหละ 229 บาท
เออ ในโลตัส
จ้าโลตัสเรนู
อันนี้บางเนี่ย 180
เพื่อนน่ะซื้อมาน่ะได้สามบัวจ้ะกับบัวหน่อยบัวหนึ่ง
แสดงว่าซื้ออยู่น้ำข่อยได้ดีกว่า
229 บาท
ข่อยเห็นอยู่เพิ่นโพดขายน่ะ
อยู่ในโลตัสเรนูนะ
เป็นลูก ต้นไปหุ่มนั้น
มันสิกรอบนอกนุ่มใน แต่บางตัวกับสิพูดเขาต้องเลือกเอานะ
ได้เนื้อใดบอกเลยค่ะ
แล้วแต่ก็พาเอาอย่างนั้นมันหนา
ทำไมพวกมาคุ้ม ผ่าอยู่ว่าห่อโลดถ้าเจ้ากินมื้ออื่นน่ะ มันถึงลมแล้วมันจะไม่อร่อย แต่อันนี้กินมื้อนี้ข่อยแนะนำให้ค่ะ
อันนี้เพิ่นพาเพิ่นเขาบ่ได้แกล้งเนาะ
เออ อันนี้ถึงลมมันไม่อร่อยค่ะ มันไม่ยากเลยเมื่อน่ะค่ะน่ะมันมีร่องของมันอยู่
หนูพาเป็นอยู่ หาเอา พาเป็นอยู่หาเอาบ่ได้พอได้กิน
คันว่าอันกินมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อข่อยบ่แนะนำให้ค่ะ
อันนี้ซุปอันกรอบนอกนุ่มในบ่
มัน
ยังงอน
เดี๋ยวสิหาให้
เออยืมรถอ้นมา
ถ้ามันบ่แซ่บบ่อยากให้ลูกค้า เจ้ากรอบนอกนุ่มในเนาะ
ข้าวแล้วเสียงรถซาเล้งมันแล่นเขาแล่นผ่านไปตลาดลาว
อันนี้สุกบ่นี่
10 บาทนะคะ 10 บาทค่ะ
หยิบได้เลยอ่ะหยิบได้เลย
เดี๋ยวคนจะเอาเนื้อให้เบิ่ง
มันยังงอน
หยิบได้เลยจิ้มได้เลยเอานี่จิ้ม
ตัวนี้ 190
เดี๋ยวไหนใส่ลำโพงอ่ะ
เดี๋ยวเอาเนื้อให้เบิ่งก่อนเด้อถึกใจจังเอาถ้าบ่ถึกใจบ่เป็น
บ่ได้ยิน
เออ
สินค้าใหม่ลูก
กรอบนอกนุ่มในจ้ะ
ยังแข็งอยู่
มีแข็งบ่
มีมาแค่สองสี
ปิดงบค่ะเดี๋ยวสิเลือกให้เดี๋ยวเอาหาเจ้ากรอบเนาะ
<chuckles>
ของเจ้านี่ซีเมนต์กดนิ่ม เจ้าสิมักกด
แม่ค้าอันนั้นมีไลน์สแกนบ่
บ่จะมีแต่เลขบัญชี
ตลับสดบ่
หน่วยนี่นี่กดนิ่ม190จ้ะเดี๋ยวเซียวเนื้อให้เบิ่ง
ได้ บลูเบอรี่ค่ะ
นี่จ้ะ ตัวนี้สิพอดีเลย
กินอยู่บ่
พร้อมกินจ้าพอดีเลยกรอบนอกนุ่มในตัวนี้
เบิ่งก่อน
120จ้ะ
มันคือมีภูเดียว <chuckles>
เด้เปลือกบางได้นี่
ภูน้อยอะ
หลายอยู่ได้ มันกินมื้ออื่นตัวนี้นะ นี่พร้อมกินนี่
โซดานะคะขาวบลูเบอรี่ค่ะ